สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Krungsri Capital iFund IPO Conner นะครับ รายการที่จะมาสรุปเล่าข้อมูลกองทุน IPO สั้นๆ จบในคลิปเดียวนะครับ อยู่กับผมเติ้ลธีรวัฒน์วงศ์สงเคราะห์ จากบล.กรุงศรีพัฒนสินนะครับ วันนี้มี สอง กองทุน IPO มาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังกัน ทั้ง สอง กองนะครับ มีจุดที่เหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือเน้นการลงทุนในหุ้นจีนนะครับ ส่วนจะมีความแตกต่างใน detail ยังไง เดี๋ยวเรามาค่อยๆลง detail กันนะครับ กองทุนแรกที่หยิบมาเล่านะครับ ชื่อกองทุนเปิดกรุงศรี China Equity CSI สามร้อย นะครับ ตัวย่อคือ KFCSI สามร้อย จากบลจ.กรุงศรีนะครับ กองทุนนี้เนี่ยจะเน้นนำเงินนะครับ เป็น feeder fund นะครับนำเงินไปลงทุนใน หนึ่ง กองทุนหลักก็คือ China เอ เอ็ม ซี ซี เอส ไอ สามร้อย Index อี ที เอฟ นะครับ ซึ่ง Master Fund นี้นะครับจะทำผลตอบแทนให้ได้ใกล้เคียงกับดัชนี ซี เอส ไอ สามร้อย มากที่สุดครับ ดัชนี ซี เอส ไอ สามร้อย คืออะไรนะครับ ดัชนี ซี เอส ไอ สามร้อย เนี่ยเป็นดัชนีที่เน้นลงทุนในหุ้นจีนขนาดใหญ่ สามร้อย ตัวแรกนะครับ เป็นหุ้นจีนที่เป็นหุ้นจีนบนแผ่นดินใหญ่นะครับ ก็คือ China A Share นั่นเองนะครับ อี ที เอฟ ตัวนี้นะครับมีจุดเด่นก็คือรองรับสภาพคล่องได้สูงนะครับ ไซส์กองของ อี ที เอฟ อยู่ที่ขนาดประมาณ สองพัน ล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ แล้วก็มี tracking error ย้อนหลังที่ค่อนข้างดีนะครับ สามารถทำผลตอบแทนได้ใกล้เคียงกับดัชนี ซี เอส ไอ สามร้อย มากๆนะครับ ความน่าสนใจของตลาดหุ้นจีน A share คืออะไรนะครับ ในมุมมองของบลจ.กรุงศรีนะครับ บลจ.กรุงศรีบอกว่าปัจจุบันนะครับ ตัว ซี เอส ไอ สามร้อย เนี่ย Index เนี่ยยังไม่ได้ปรับตัวไปไหนไกลเลยนะครับ เมื่อเทียบกับช่วงปลายปีที่ผ่านมาหลังจากมีการประกาศยกเลิกล็อกดาวน์แล้วก็ยกเลิกมาตรการควบคุม Zero COVID นะครับ หลังจากที่มีการประกาศเนี่ยดัชนีมันก็มีการปรับขึ้นมา อย่างต่อเนื่องในช่วงแรกนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการปรับตัวลงมา ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรียกได้ว่าเทียบกับตอนต้นปีไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่บลจ.กรุงศรีมองว่าภาพของตัว Econ แล้วก็ตัวมาตรการควบคุมเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ แต่ว่าดัชนีเนี่ยยังไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือเริ่มเห็นตัว ภาคการบริการนะครับที่มีการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้ามาดู Service พี เอ็ม ไอ นะครับ ล่าสุดเดือน พฤษภาคมนะครับจะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ซึ่งก็สูงกว่าเดือนเมษายนนะครับ แล้วก็ตัว Manufacturing พี เอ็ม ไอ เองนะครับ ถ้ามาดูข้อมูลในเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็ขยับขึ้นมาสู่ตัวเลข ห้าสิบจุดเก้า นั่นก็คืออยู่ในโซนขยายตัวแล้วนะครับ เมื่อเทียบกับเดือนเมษายนที่ยังอยู่ที่ระดับ สี่สิบ เก้าจุดห้า นะครับ ทั้ง สอง ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นสัญญาณเชิงบวกเนาะว่าเศรษฐกิจของจีนเนี่ยมีการฟื้นตัวทั้งในแง่ของภาคบริการแล้วก็ภาคการผลิตนะครับ ซึ่งหลังจากนี้เองเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ตลาดกลับมาให้น้ำหนักมากขึ้นนะครับ ถ้ามาดูในเรื่องของการท่องเที่ยวบ้างนะครับ กรุงศรีเขาก็มีการทำตัวเลขอันนี้มาให้นะครับ จาก Ministry of Culture and Tourism นะครับ เป็นข้อมูลจำนวนนักท่องเที่ยวนะครับ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันก่อนโควิดก็คือปี สองพันสิบเก้า นะครับ จะพบว่าใน holiday ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม มานะครับ มีการฟื้นตัวต่อเนื่องแล้วก็ล่าสุดนะครับ ช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยตัวเลขนักท่องเที่ยวเนี่ยกลับไปสูงกว่าช่วงก่อนโควิดแล้วนะครับ แต่จุดที่ยังทำให้ตลาดหุ้นจีนนะครับ ยังอาจจะไม่ได้ไปไหนมากนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะตัวดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคเนี่ยยังอยู่ในระดับต่ำเมื่อเทียบกับช่วงก่อนโควิดนะครับ จุดนี้เองก็อาจจะมองได้ว่ายังมี upside potential อยู่นะครับ ถ้าเราได้เริ่มเห็นมาตรการการเขาเรียกว่ามาตรการช่วยเหลือจากทางภาครัฐมากขึ้นนะครับ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงครึ่งปีหลังที่เหลือนะครับ ก็อาจจะช่วยทำให้ sentiment ของผู้บริโภคเนี่ยกลับมาดีดตัวขึ้นได้ ซึ่งก็น่าจะเป็นขาบวกทั้งในแง่ของผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียน แล้วก็ในเรื่องของตลาดการลงทุนด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ถ้ามาดูระดับความถูกนะครับ หรือว่า valuation ของดัชนี ซี เอส ไอ สามร้อย นะครับ จะพบว่ายังอยู่ในระดับต่ำมากนะครับ เมื่อเทียบกับ พี อี ที่เขาเคยทำได้ หรือว่าที่เขาเคยมีในช่วง ห้า ปีย้อนหลังนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีปัจจัยบวกทั้งในแง่ของตัวเลขเศรษฐกิจที่ improve ขึ้นนะครับ แล้วก็ valuation ในปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้แพงตลาดยังไม่ได้ไปไหนนั่นเองนะครับ ถ้ามาดูในแง่ของเศรษฐกิจของจีนนะครับ ก็มีการ forecast ตัวเลขไว้ว่าปีนี้นะครับหุ้นตลาดจีน ประเทศจีนเนี่ยจะทำ จี ดี พี growth ได้ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็นชาร์ตของที่ทางกรุงศรีทำมาอ้างอิงมาจาก Goldman Sachs นะครับ ในขณะที่ Consensus เนี่ยก็อยู่ราวๆ ห้าจุดเจ็ด ก็คือปีนี้เนี่ยก็ยังถือว่าเติบโตกว่าปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วเขาโต สาม ปีนี้ทุกๆที่หรือหลายๆที่เนี่ยก็มองตรงกันว่าน่าจะโตประมาณ ห้า ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ในปีถัดไปเองก็ยังมีการเติบโตในระดับ ห้า อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจะช่วยทำให้ภาพการลงทุนตลาดหุ้นจีนเนี่ยกลับมาดีมากขึ้นในช่วงปี สอง ปีข้างหน้านี้นะครับ ถ้ามาดูผลประกอบการในช่วง quarter หนึ่งที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่า in line นะครับ ไม่ได้ไม่ได้แย่ละครับ ก็จะพบว่า earning growth นะครับทำได้ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้ามาดูตัว surprise เนี่ยอาจจะไม่ได้ surprise มากก็คือ in line อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสาม ครับ เดี๋ยวเราก็ต้องตามดูต่อไปว่าถ้าตัวเลข improve มากขึ้นแบบนี้แล้วเนี่ยตัว earning ของบริษัทเนี่ยจะทำได้ดีมากขึ้นกว่านี้หรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าทำได้นะครับ ก็จะเป็นแรงผลักให้กับดัชนี ซี เอส ไอ สามร้อย ในระยะถัดไปนั่นเองนะครับ ถ้ามาดูตัว sector บ้างนะครับว่า ซี เอส ไอ สามร้อย นะครับมีการกระจายใน sector อะไรบ้างนะครับ ก็จะพบว่า sector มีการกระจายตัวอยู่ในกลุ่ม Financial นะครับ Industrial ไอ ที แล้วก็ Consumer Staple นะครับ อันนี้เป็น Top โฟร์ Sector ที่ทาง ซี เอส ไอ สามร้อย เนี่ยกระจายการลงทุนอยู่นะครับ โดยน้ำหนักเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ต่างกันมากนักนะครับ ก็อยู่ราวๆ ยี่สิบ ต้นๆ ถึง สิบ ปลายๆ นะครับใน Top Sector นะครับ ถ้ามาดูตัวหลักทรัพย์ สิบ อันดับแรกนะครับของทางกองทุนนะครับ ก็จะเป็นหน้าหุ้นที่เราค่อนข้างที่จะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ อย่างตัวแรกนะครับ เปอร์โชเหมาถ่ายนะครับ ก็เป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ ชื่อดังนะครับ Contemporary Amperex อันนี้ก็คือชื่อย่อคือ แคท แอล นะครับ บริษัทที่ทำแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ อี วี ชั้นนำที่ครอง Market Share อันดับต้นๆของโลกนะครับ Ping An Insurance นะครับ China Merchant Bank Wuling Yibin นะครับ Midea Group นะครับ China Yangtze Power บี วาย ดี ก็เป็นหุ้นที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว เป็นหุ้นท็อปของฝั่งจีนนั่นเองนะครับ ในแง่ของฟีเจอร์ของกองทุนนี้นะครับ กองทุน KFCSI สามร้อย นะครับมีความเสี่ยงอยู่ที่ระดับ หก นะครับ แล้วก็มีการป้องกันเรื่องอัตราการแลกเปลี่ยนเนี่ยเกือบทั้งหมดนะครับ มีขั้นต่ำในการลงทุนอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็มี front end fee หรือค่าธรรมเนียมในการซื้ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝั่งขายคืนจะได้รับเงินคืนภายใน T บวกสามนะครับ จบไปแล้วกับกองทุนแรกนะครับ เป็นกองทุนจีนที่เน้นลงทุนใน อี ที เอฟ หนึ่ง ตัวนะครับ เป็น Passive Fund เน้น track ตามดัชนี ซี เอส ไอ สามร้อย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกองที่สองกันบ้างนะครับ เป็นหุ้นจีนเหมือนกัน แต่ว่าจะแตกต่างกันอย่างไรนะครับ กองถัดมานะครับ จะเป็นกองจากบลจ. อเบอร์ดีนนะครับ ชื่อกองทุนเปิด Aberdeen China A Share Sustainable Equity Fund นะครับ ตัวย่อคือ ABCA นะครับ กองนี้จะ IPO อยู่ระหว่างวันที่ หก ถึง สิบหก มิถุนายนนะครับ เป็นกองทุน A Share เหมือนกันนะครับ แต่ว่าความแตกต่างก็คือกองทุนนี้จะไม่ได้ลงทุนล้อไปกับดัชนีนะครับ กองทุนนี้เป็นกองที่เน้นการคัดเลือกหุ้นนะครับ แล้วก็บริหารกองทุนแบบ Active นะครับ ซึ่งเป็น Feeder Fund ที่จะ feed ไปหนึ่งกองทุนหลัก ก็คือกองทุน Aberdeen Standard ซี แคฟ I China A Share Sustainable Equity Fund นะครับ เพียงหนึ่งกองนะครับ ซึ่งทาง อเบอร์ดีนนะครับ ก็มีมุมมองที่ไม่ได้แตกต่างกับทางกรุงศรีมากนักว่าความน่าสนใจของการลงทุนในหุ้นจีนนะครับ อย่างแรกก็คือในเรื่องของตัวเศรษฐกิจเนี่ยที่ยังมีศักยภาพในการเติบโตนะครับ เงินเฟ้อก็ยังอยู่ระดับต่ำนะครับ แล้วก็รัฐบาลเนี่ยมีแนวโน้มที่จะออกมาตรการกระตุ้นในช่วงที่เหลือของปีนะครับ แล้วก็จุดที่สองก็คือ valuation ยังไม่ได้แพงก็มุมมองค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ ปัจจัยต่อมาที่ทาง Aberdeen มองนะครับว่า A-share มีความน่าสนใจก็คือ ตัวการออมนะครับของทางคนจีนเนี่ยยังมีการออมส่วนเกินหรือว่า excess saving อยู่ในระดับที่สูงนะครับ ถ้าประกอบกับชาร์ตก่อนหน้านี้ที่บอกว่าดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคยังอยู่ในระดับต่ำนะครับ ก็จะเห็นภาพชัดขึ้นนะครับว่าถ้าช่วงที่เหลือนะครับเขามั่นใจมากขึ้นนะครับ ก็มีโอกาสที่เขาจะนำเงินออมส่วนเกินนี้นะครับมาจับจ่ายใช้สอย แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมีการเติบโตส่งผลบวกกับหุ้นที่อยู่ในตลาดจีน A-share นั่นเองนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ทาง Aberdeen นะครับ add เพิ่มเข้ามานอกเหนือจากทางกรุงศรีนะครับ ก็คือประเทศจีนนะครับยังเป็นประเทศที่เรียกได้ว่ามีการพัฒนานวัตกรรมอย่างต่อเนื่องครับ แล้วก็บุคลากรของเขาเองเนี่ยก็มีคุณภาพนะครับ ผู้สำเร็จการศึกษาที่อยู่ในหมวด เอส ที อี เอ็ม นะครับ ย่อมาจาก Science Technology Engineering แล้วก็ Mathematics นะครับ ก็คือผู้จบการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมเนี่ยเป็นมีจำนวนที่สูงมากนะครับ เมื่อเทียบกับที่อื่นในโลกนะครับ ซึ่งบุคลากรเหล่านี้เองก็จะเป็นกำลังสำคัญนะครับ ในการที่จะช่วยพัฒนาขีดศักยภาพในการแข่งขันด้านนวัตกรรมของจีนในระยะถัดไปนั่นเองนะครับ ถ้ามาดูในตัวของ Master Fund ของกองทุนนี้นะครับ ว่ามีการคัดเลือกหุ้นอย่างไรนะครับ แล้วก็ลงทุนอย่างไรบ้างนะครับ Master Fund ของกองทุน ABCA นะครับ จะเน้นการคัดเลือกหุ้นแบบ bottom up นะครับ ก็คือเขาจะเฟ้นหาหุ้นรายตัวเลยนะครับ ของตลาด A share นะครับ แล้วก็จะกรองออกมานะครับเป็น best idea คัดเลือกหุ้นเนี่ยเข้าพอร์ตประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ตัวนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากการดู bottom up แล้วนะครับ สิ่งที่เขาเพิ่มเข้ามาให้กับนักลงทุนก็คือ การกรองด้วย อี เอส จี นะครับ มีการให้ความสำคัญกับธรรมาภิบาล แล้วก็ความยั่งยืนของการลงทุน แล้วก็การทำกำไรของบริษัทเหล่านั้นที่เขาเนี่ยให้ให้น้ำหนักการลงทุนอยู่นั่นเองนะครับ เพราะเขาเชื่อว่าถ้าหุ้นเนี่ยมี อี เอส จี นะครับ ก็จะสามารถที่จะสามารถสร้างผลกำไรได้อย่างยั่งยืน แล้วก็ได้เปรียบคู่แข่งในระยะยาวนั่นเองนะครับ สิ่งที่ทำให้กองทุนนี้มีความโดดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือหลังจากที่เขาเนี่ย bottom up มาแล้วนะครับ ดู อี เอส จี มาแล้วนะครับ หน้าหุ้นที่เขาได้มาเนี่ยก็จะกลายเป็นหุ้นที่มี quality ที่สูงนะครับ มีงบการเงินที่แข็งแกร่ง แล้วก็สามารถทำกำไรได้อย่างดีนะครับ ชาร์ตนี้นะครับก็เป็นการโชว์ว่าหลังจากที่เขาคัดเลือกหุ้นมาแล้วนะครับ ผ่านกระบวนการต่างๆของทาง Aberdeen นะครับ ก็จะได้หุ้นที่มี debt to equity ratio เนี่ยต่ำกว่า benchmark นะครับ แล้วก็ได้หุ้นที่มี อาร์ โอ อี แล้วก็ อาร์ โอ เอ ที่สูงกว่า benchmark นั่นเองนะครับ ในแง่ของธีมการลงทุนนะครับ ตัว Master Fund ของ ABCA นะครับ จะเน้นลงทุนใน ห้า ธีมหลักนะครับ ของหุ้นจีน A-Share ธีมแรกก็คือ Aspiration นะครับ ให้น้ำหนักการลงทุนอยู่ที่ สามสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเน้นการลงทุนในหุ้นที่ล้อไปกับความมั่งคั่งที่เพิ่มขึ้นของคนจีนนะครับ ก็คือเน้นการบริโภคภายในนั่นเองนะครับ ถ้ามาดูตัวอย่างหุ้นนะครับ ด้านล่างก็คือ China Tourism Group นะครับ หุ้นนี้ทำอะไรนะครับ หุ้นนี้จะทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ Duty Free นะครับ หรือว่าสินค้าปลอดภาษีนะครับ ก็จะล้อไปกับภาคการท่องเที่ยวของจีนนะครับ เมื่อคนจีนออกไปท่องเที่ยวมากขึ้นนะครับ ก็มีการจับจ่ายใช้สอยซื้อของใน Duty Free มากขึ้นนะครับ หุ้นนี้ก็จะได้รับอานิสงส์จากการร่ำรวยขึ้นของคนกลุ่มนี้ แล้วก็การบริโภคที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ ธีมที่สองก็คือดิจิทัลนะครับ น้ำหนักการลงทุนอยู่ที่ สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ธีมนี้ก็จะเน้นในเรื่องของนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีออนไลน์หรือดิจิทัลนะครับ เข้ามาสร้าง solution หรือว่าทำให้ตัวบริษัทนะครับ หรือว่าการทำธุรกิจเนี่ยมี efficiency ที่ดีขึ้นนะครับ ตัวอย่างหุ้นในกลุ่มนี้ก็คือนารีนะครับ นารีทำอะไรนะครับ เป็นบริษัทที่พัฒนาระบบ power grid อัตโนมัติของประเทศจีนนะครับ ก็จะเหมือนเป็นตัวช่วยภาคอุตสาหกรรมของจีนนะครับ ให้สามารถที่จะผลิตโดยใช้พลังงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ สามารถที่จะบริหารต้นทุนและค่าใช้จ่ายได้ดีขึ้นนะครับ ใช้พลังงานน้อยลงในขณะที่สามารถที่จะทำผลผลิตได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งนารีเนี่ย เอ่อ นอกเหนือจากทำ solution แล้วเนี่ย ก็จะทำอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดครบวงจรเลยนะครับ ธีมที่สามคือธีม Green นะครับ น้ำหนักการลงทุนอยู่ สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ธีมนี้ก็ตามชื่อจะเน้นบริษัทที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ปล่อยคาร์บอนน้อยลงนะครับ เป็นหุ้นอาจที่อาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของพลังงานทดแทนนะครับ หรือการผลิตแบตเตอรี่นะครับ ตัวอย่างก็ แคท แอล นะครับ คุ้นหูกันอยู่แล้ว ธีมต่อมานะครับคือธีม Health นะครับ น้ำหนักการลงทุนอยู่ สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอคนจีนร่ำรวยขึ้นนะครับ เขาก็จะต้องคาดหวังมาตรฐานชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ตัว Healthcare ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องมารองรับกับความต้องการในจุดนี้นะครับ ตัวอย่างหุ้นก็คือ Mindray นะครับ Mindray เนี่ยเป็นผู้ผลิตอุปกรณ์ทางการแพทย์ทั้งในคนแล้วก็สัตว์เลยนะครับ ก็ครบวงจรเช่นเดียวกันนะครับ ธีมต่อมานะครับก็คือ Wealth นะครับ มีการลงทุนอยู่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Wealth ในที่นี้เขา define ว่าจะลงทุนในหุ้นที่เกี่ยวข้องกับ ธุรกิจบริหารสินทรัพย์ แล้วก็ความมั่งคั่งในจีนนะครับ ก็พอคนร่ำรวยขึ้นนะครับ มี access saving มากขึ้นนะครับ การทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการบริหาร wealth เนี่ย ก็ถือได้ว่าเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วในจีนเช่นกันนะครับ ตัวอย่างหุ้นก็คือ China Merchant Bank นะครับ ที่ปัจจุบันนะครับ ก็มีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ Wealth Solution ครบวงจรนะครับ ถ้ามาดู Top สิบ นะครับ Top สิบ ก็จะมีหุ้นตัวอื่นๆที่ไม่ได้เอ่ยในก่อนหน้านี้ แต่ว่าก็คุ้นชินกันอยู่แล้วนะครับ Top สิบ ของกองทุนนี้นะครับ มีน้ำหนักโดยรวมประมาณ สี่สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เกือบๆครึ่งพอร์ต ถือได้ว่าก็มี High Conviction พอสมควรนะครับ ถ้ามาดูผลการดำเนินงานของกองทุนหลักนะครับ ของกอง ABCA เทียบกับ Benchmark นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะพบว่าตั้งแต่จัดตั้งกองในช่วงปี สองพันสิบห้า เป็นต้นมานะครับ ผลการดำเนินงานของกองทุนคือเส้นสีน้ำเงินนะครับ ส่วนตัว Benchmark จะเป็นเส้นสีกรมเข้มนะครับ จะพบว่าทำได้ดีกว่า Benchmark มาโดยตลอดนะครับ โดยเขาสามารถที่จะมี Upside Potential หรือ Upside Capture เทียบกับ Benchmark ได้ หนึ่งร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มี Downside Capture ที่ต่ำกว่านะครับ อยู่ที่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่สองนะครับ ที่เป็นกองทุนจีนที่หยิบมาฝากในวันนี้ก็คือ ABCA นะครับ ซึ่งกองทุนนี้นะครับจะ IPO อยู่ระหว่างวันที่ หกถึงสิบหก มิถุนายนนะครับ มีขั้นต่ำการลงทุนอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ มีค่าธรรมเนียมในการซื้ออยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝั่งขายคืนจะได้รับเงินคืนภายใน T บวกห้านะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับกองทุนจีนในวันนี้ที่หยิบมาเล่าให้ฟังนะครับ กองแรกของกรุงศรีนะครับ เป็น Passive Fund เน้นลงทุนล้อไปกับดัชนี ซี เอส ไอ สามร้อย นะครับ ส่วนกองที่สองนะครับจากทาง Aberdeen นะครับ ก็จะเน้นการคัดเลือกหุ้นแบบเน้นๆมา สามสิบถึงสี่สิบ ตัวใน ห้า ธีมที่เขามองว่าจะเติบโตไปพร้อมกับประเทศจีนนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังสนใจการลงทุนในทั้งสองกองทุนนี้นะครับ สามารถซื้อได้กับทางกรุงศรีพัฒนสินนะครับ กับแอปพลิเคชันกรุงศรี iFund นะครับสำหรับเทปหน้าจะมีกองทุน IPO นะครับ กองทุนอะไรมาเล่าให้ฟังอีกนะครับ อย่าลืมติดตามกันสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนพบกันใหม่เทปหน้าครับ สวัสดีครับ